Alma Zarza, desde Córdoba. Yo no sé de poesía, ni de filosofía, solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte, las ganas que yo tengo, cómo hacer para no quererte. Yeah. Tú, nadie como tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco.
แม่เพาะต้นดาวเรืองไว้ขาย 345 ต้น ต้นทานตะวัน 136 ต้น แม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวันกี่ต้นครับ ตัวอย่างนี้โจทย์ถามว่าอะไรครับ ใช่เลยครับ โจทย์ถามว่าแม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวันกี่ต้น แล้วโจทย์บอกอะไรมาบ้างครับนักเรียน ใช่ครับ โจทย์บอกว่าแม่เพาะต้นดาวเรืองไว้ขาย 345 ต้น ต้นทานตะวัน 136 ต้น จากโจทย์ที่บอกว่าแม่เพาะต้นดาวเรืองไว้ขาย 345 ต้น ครูจะให้แถบสีเหลืองแทนต้นดาวเรือง 345 ต้น และแถบสีเขียวแทนต้นทานตะวัน 136 ต้น แถบสีเขียวควรสั้นกว่าหรือยาวกว่าแถบสีเหลืองครับ ใช่เลยครับ แถบสีเขียวสั้นกว่า เพราะจำนวนต้นดาวเรืองมากกว่าจำนวนต้นทานตะวัน แล้วต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวันอยู่เท่าไหร่ จะหาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับ หาคำตอบได้จากนำจำนวนต้นดาวเรืองลบด้วยจำนวนต้นทานตะวัน นั่นคือนำ345 ลบด้วย 136 ใครหาคำตอบได้แล้ว ช่วยบอกคำตอบครูด้วยครับ ว้าว คิดเร็วมากเลยครับ ถูกต้องครับ แม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวัน 209 ต้น ปรบมือรัวๆให้กับคนเก่งของเราด้วยครับ และ 209 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะ 209 บวกกับ 136 เท่ากับ 345 การแก้โจทย์ปัญหาไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้างั้นเราไปดูโจทย์ปัญหาข้อถัดไปกันเลยดีกว่า ร้านค้ามีไข่เป็ด 118 ฟอง มีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด 225 ฟอง ร้านค้ามีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง ตัวอย่างนี้โจทย์ถามอะไรครับ ใช่เลยครับ โจทย์ถามว่าร้านค้ามีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง แล้วโจทย์บอกอะไรมาบ้างครับนักเรียน ใช่ครับ โจทย์บอกว่าร้านค้ามีไข่เป็ด 118 ฟอง มีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด 225 ฟอง จากที่โจทย์กำหนดให้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่มีจำนวนมากกว่ากันครับนักเรียน ใช่เลยครับ ไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด ถ้าครูจะแสดงแถบสี ต้องแสดงแถบสีแสดงจำนวนไข่ไก่ ยาวกว่าหรือสั้นกว่าไข่เป็ดครับ ใช่เลยครับ ต้องแสดงแถบสีแสดงจำนวนไข่ไก่ยาวกว่า เพราะมีจำนวนไข่ไก่มากกว่าจำนวนไข่เป็ด และส่วนที่ยาวกว่าก็คือส่วนที่ไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด 225 ฟอง แล้วจะหาจำนวนไข่ไก่ทั้งหมดได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับ หาคำตอบได้จากนำ118 บวกกับ 225 ใครหาคำตอบได้แล้ว ช่วยบอกคำตอบครูด้วยครับ เก่งมากครับ 343 คำตอบ 343 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือยังนะ มาดูไปพร้อมกันเลยครับ 118 มากกว่า 100 และ 225 มากกว่า 200 ซึ่ง 100 บวกกับ 200 เท่ากับ 300 ดังนั้น 118 บวกกับ 225 มากกว่า 300 นั่นคือ 343 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลครับ
Yo no sé de poesía ni de filosofía, solo sé que tu vida yo la quiero en la mía.